ลุงนี่ยาก โอ้ย ก็ได้บุญได้กุศลแล้วค่ะ มาอยู่กับลุงกับป้า
เขาไปหาลูกมันห่วย ได้เอาเขาไปนำ
เออ
บ่เบิดน้องมันเหลือหลายแล้วไม่ได้ ยังบ่ได้ส่งลูกโรงเรียนอยู่
<laughs> ก็ยังบ่สายปานใดเนาะ
ยังบ่ตื่น
ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องก็มาขายของนะคะ
เรียนมาเด้อ เรียนมาเด้อ ท่านน่ะเด้อ
จ้า ขอบคุณค่ะคุณสุรินทร์นะคะ เช้านี้นะคะ ที่ กจม. นะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ ที่นี่ก็เหมือนกันนะคะ คุณฟ้าตารูรักนะคะ มีแม่ค้ามาขายของนะคะ คุณทับทิมนะคะ ขอให้ขายดีๆ เด้อ ขายอีหยังก็ขอให้ขายเบิด ขายเกลี้ยง ขายง่าย ขายได้เนาะ
เข้าไปหมดละ
ขายดี ขายดี
เจ้าสิได้ขายของดี เพราะว่าสิใส่บาตรนะ
<laughs> ยังบ่ขึ้น <laughs> อ้าว
เดี๋ยวสิแนะนำมาให้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ แม่ค้าก็ไปแล้วเนาะ มาขายของนะคะ เพิ่นก็มีขนมข้าวต้มมาหลายเนาะ ขายของ ขายของเนาะ โอ้ย แม่ค้ากับเพิ่นก็เว้าเก่งเก่ง เว้าดีๆ เนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณทับทิมนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณ เดี๋ยวแม่ถินก็จะลงไลฟ์แล้วเด้อ เพราะว่านะคะ เวลา นี่ค่ะ <laughs> ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ลูกชายของบ้านนี้จะบอก
มันก็มานั่นแหละเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ให้กินข้าวอยู่
นั่นแล้ว กินแล้วก็ยังบอกอยู่
มันบ่แม่นมันอยู่ทางพุ่นบ่ อยู่ทางพุ่น
มันปิดผู้สาว
บ่
อุ้มโซ่แล่นลงมา ค่าโซ่ลงมา
ตัวสีขาวๆ น่ะ มันไปพุ่นแล้ว
ที่หลังอ่านนะ
เพราะว่าหลายเนาะ เมื่อคืนก็พากันกินข้าวอยู่นี่ล่ะพุ่น พากันกินข้าว
เมื่อไรจะกลับจำปาดงเนาะ
มันก็ติดหมู่เนาะ
เรียนรู้วิธีตัดต่อมั่ง
ทั้งบุญเหลือง บุญเหลือ บุญหลาย บุญรอด มันมีหลายตัว มันก็เลยมาอยู่นี่
เดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนนะคะพี่ต่อ
มันพาโซ่ลงมาก็ยังว่าโซ่
คุณจำเนียน ขอลงไลฟ์ก่อนนะ
นี่นะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ชาวบ้านเนาะ ก็มีนะคะ มาเนาะ มาอยู่ด้วยกันกับน้องๆ
ขอลงไลฟ์ก่อน
แม่น <laughs> แต่ว่ามันก็มีหมู่เนาะ มีหมู่หลายมันก็มาแหละ
เอ้ย คิดว่าอยู่จำปาดง ตอนแรก
<laughs>
เออ เห็นขึ้นไลฟ์ว่าจะกลับเมื่อวานนี้ใช่เหรอ
วันเวลาของมันนั่นแหละเนาะ
เออ ยามฮอดยามมันแล้วเนาะ
ไปก็ปิดบ้าน
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ คุณดาราแก้วทานะคะ คุณฟ้าตะรู้รักนะคะ คุณทับทิมแก้วบุตรดีนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ คุณดาราแก้วทา ขอบคุณมากๆ นะคะ มาช่วยกัน ช่วยกันเติมไลฟ์นะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะลงไลฟ์แล้วเนาะ เพราะว่าได้เวลา ตอนนี้ทำกับข้าวกับปลาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับข้าวกับปลาก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ลุงพันธุ์แล้วก็ค่ะนายโพธินะคะ
รับ
ก็คุยกันอยู่ตรงโน้นนะคะเนาะ นี่นะคะ เจ้าของไอ้เจ้าหลังอานเนาะ <chuckles> มาหานะคะ
อะไรเนาะ
แต่ยังไม่เห็นนะคะ ตอนนี้
ก็ซีซีก็
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณ
หนูนากับสิ้นเดือนมั้ง
FC คุณลุงคุณป้านะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นก็
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
มาช่วยกันแม่ถิ่นก็จะได้ลงไลฟ์แล้วนะคะเนาะ
ตอนนี้อยู่หัดใหญ่อยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ที่นู่นอยู่บ่
อืมอยู่ นี่ไง กับสิ้นเดือนมั้ง
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณ 59 ท่านค่ะ
ใช่ครับ
โอ้ FC เข้ามาให้กำลังใจเยอะนะคะวันนี้ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอให้ได้
อ่ะขอลงไลน์ก่อนนะจ๊ะ
500 ไลค์ก่อนนะคะ มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีค่ะ
มาช่วยกันช่วยกันเติมไลค์เติมไลค์ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
เขายังทำธุระส่วนตัวไม่เสร็จ
จ้ะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณดาราแก้วทา
ครับครับ
คุณภาษาอังกฤษคุณสิทธิศักดิ์รักกิจขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับคิดถึงนมเปรี้ยวเหมือนกันเนาะ
คุณชาลินี บุญรักษา ขอบพระคุณมากๆค่ะ มาเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบา
มาช่วยแม่ถิ่น ให้ได้500ก่อนนะคะ
ย
คุณจันทนา ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวแม่ถิ่นก็จะพาไปเดินดูให้ถึง500ก่อนเนาะ ขอบคุณค่ะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ ให้สติกเกอร์มานะคะ
มื้อนี้สิไปไสท่าน พกอีหยังเดี๋ยวนี้คือจังซุมื้อนี่ก็พกกระเป๋าพกอีหยัง ส่งคือจังมีความลับ
เอาไปอีกแล้วนะคะ เจ้าหลังอานเนาะ นี่นะคะ มาอยู่ที่นี่กับแม่ฮันนี่นี่เองเนาะ เอาไปได้บ่นี่ค่ะ เอาลงอีกแล้ว <laughs> ลงอีกแล้วนะคะ <chuckles> นี่ค่ะ ก็อยู่กับแม่ฮันนี่อีกแล้ว โอ้ยแม่ฮันนี่ก็ รักทุกตัวเลยเนาะ เห็นเพื่อนเห็นฝูงเยอะแล้วคงจะไม่ไปแล้วเนาะ นิกกี้เด้อ